สวัสดีค่ะ สายกระเช้าสายบัวขอต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ The Six Sense น้ำหอม 6 รายการของคนที่รักในความหอมและชื่นชอบในการสะสมขวดน้ำหอมจิ๋วค่ะ ใน EP ที่ผ่านมาตอน Fresh Feminine น้ำหอมสดชื่นของผู้หญิง 6 กลิ่นคือ 1. Davidoff Cool Water for Women 2. Moschino Fresh Couture 3. Dolce & Gabbana Light Blue for Women 4. DKNY Be Delicious 5. Bulgari Omnia Crystal Line 6. Dior J'adore Perfume Dior และน้องคนที่ได้รับคัดเลือกจากตัวจิ๋วให้เป็นตัวจริงก็คือน้องคนนี้ค่ะ Dior J'adore Perfume Dior น้ำหอมสายธรรมชาติที่ไม่มีแอลกอฮอล์หอมนวลๆนุ่มๆ เราไม่ค่อยชอบโน้ตเขียวๆ แต่ขวดนี้ติดเขียวนิดเดียวค่ะ แทบจะไม่ได้กลิ่นเลย จะได้กลิ่นเป็นกลิ่นดอกไม้ขาว กลิ่นมะลิ ใช้ง่าย ใช้ได้ในหน้าร้อน มีน้ำหอมผู้หญิงที่เหมาะกับหน้าร้อนแล้ว เอาใจคุณผู้ชายกันหน่อยนะคะ หรือเผื่อว่าคุณสาวๆ อยากจะซื้อน้ำหอมกลิ่นสดชื่นให้หนุ่มๆ วันนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมผู้ชายสายสดชื่น ที่ได้รับการจัดอันดับจาก fragrantiga ให้เป็น The Freshest Perfume for Men 2022 น้ำหอมชายที่สดชื่นที่สุดของปี 2022 ค่ะ Terre d'Hermes Eau Givree แนวกลิ่น citrus aromatic ฝาขวดโลหะสีเงินนะคะ แบบเดียวกับกระดุมขยายกระเป๋าของแบรนด์ Hermès feel รักโลกเป็นการผสมผสานระหว่างแก้วกับอลูมิเนียม ซึ่งเป็นวัสดุที่รีไซเคิลได้ทั้งสองชนิดค่ะ Top note เป็น citron Middle note เป็น juniper berry และติมอร์ Base note เป็น woody note และ mineral note Gel แปลว่าน้ำแข็ง เป็นความร้อนของน้ำแข็ง ทั้งสดชื่นและเข้มข้น สำรวจดินแดนใหม่ที่มีทั้งความสดชื่นและความแข็งแกร่ง น้ำหอมตระกูล Terre d'Hermes เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของมนุษย์กับโลก เป็นความกลมกลืนของคนกับธรรมชาติ เหมาะกับผู้ชายสุภาพค่ะ วัยทำงานใช้ได้ในเวลากลางวันและในอากาศร้อน เพราะมีความเย็นสดชื่น ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง เปิดด้วยความกระปรี้กระเปร่าของมะนาวและความสดใหม่ของ juniper berry เข้ากับพลังของพริกไทยติมอร์ ผสานกับความนุ่มนวลของกลิ่นโน้ตไม้และแร่ธาตุ มีลักษณะเฉพาะของ Terre d'Hermes ใน Fragrantica แนะนำเป็น Light Blue Forever และ Light Blue Italian Love แต่ที่สายมีสะสมเป็น Light Blue pour Homme Original by Dolce & Gabbana แนวกลิ่น citrus aromatic แพ็กเกจของน้องนะคะมาในขวดแบบแบนตามสไตล์ของแบรนด์ Dolce & Gabbana ค่ะ แต่ขวดนี้นะคะเป็นทรงมนๆกลมๆค่ะ ฝาสีน้ำทะเล ขวดสีเหลืองนวลสวยละมุนอบอุ่นกำลังดีค่ะ Top note เป็นเกรปฟรุต เบอร์กามอต Sicilian mandarin และ juniper Middle note เป็น pepper rosemary และ Brazilian rosewood Base note เป็น musk incense และ oakmoss Light Blue pour Homme EDT เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นกลิ่นหอมที่ชวนให้นึกถึงชนบทของอิตาลี และพระอาทิตย์เจิดจ้าช่วงกลางวันในแถบเมดิเตอร์เรเนียน บรรยากาศริมทะเลแสนสบายสไตล์ซัมเมอร์ ใช้ได้หลายโอกาสค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นที่มีความสุภาพและมีมิติมากๆ ไม่เพียงแต่ผู้ชายใช้ได้เท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ก็จะให้ความเท่มากๆเลยค่ะ ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง แนวกลิ่นสดใสนะคะ เป็นส้มโอที่ค่อนข้างชัดค่ะ ทิ้งไว้สักพักกลิ่นส้มแมนดารินก็เพิ่มความละมุนกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ Middle Note ออกแนว Oriental สมุนไพรจะมีทั้งพริกไทย rosewood rosemary ที่ทำให้สดชื่นขึ้น กลิ่นกุหลาบแบบอ่อนๆโชยมาหวานนิดๆแต่ก็บางเบาค่ะ กลิ่นท้ายจะมีทั้งกลิ่นธูป oakmoss musk แต่ก็ยังคงมีความเป็น citrus จางๆ มีมิติมากขึ้น ดูสะอาดชิลๆค่ะ Acqua di Gio Eau de Parfum by Giorgio Armani แนวกลิ่น Aromatic Aquatic ขวดอันเป็นสัญลักษณ์ของน้ำหอม Acqua di Gio ด้วยรูปโฉมที่โดดเด่น เส้นสายที่เกลี้ยงเกลาและขึงขังแบบ masculine เนื้อแก้วโปร่งใสดูเรียบง่ายสไตล์มินิมอลเผยให้เห็นน้ำหอมที่กระจ่างใสดูบริสุทธิ์ค่ะ Top note เป็น Sea Note และ Green Mandarin Middle Note เป็น Clary Sage Geranium และ Lavender Base Note เป็น Mineral Note Vetiver และ Patchouli Acqua di Gio เป็นน้ำหอมที่แสดงถึงความคลาสสิกยุคใหม่ของผู้ชายมาโดยตลอด กลิ่นหอมที่มีความดึงดูดไม่เสื่อมคลาย สื่อถึงความผูกพันที่มีต่อธรรมชาติได้อย่างชัดเจน และ Eau de Parfum คือการแสดงความชื่นชมต่อสายสัมพันธ์ระหว่างชายหนุ่มกับท้องทะเลในรูปแบบที่ร่วมสมัยและแตกต่างออกไปจากเดิม ด้วยโมเลกุลใหม่ที่ชื่อว่า โยดานอลซึ่งทำให้มีความสดชื่นของกลิ่นน้ำหอมตราตรึงได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมค่ะ ติดค่อนข้างทน 6-8 ชั่วโมง กลิ่นหอมชวนให้รู้สึกถึงความสว่างสดใสด้วยส่วนผสมที่ได้มาจากธรรมชาติ เปิดด้วยความหอมสดชื่นของผลส้มจีนอ่อน clary sage ซึ่งให้กลิ่นแบบ mineral ที่หอมอบอุ่นคล้ายอำพันทะเล และความหอมจากพิมเสนต้น ที่สร้างความหอมเย้ายวนใจให้รู้สึกสงบ พร้อมกับกลิ่นที่หวานติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ Dior Homme Sport 2021 แนวกลิ่น Woody Spicy ขวดสี่เหลี่ยมยาวฝาทรงสี่เหลี่ยมดำเป็นสัญลักษณ์ของตระกูล Dior Homme เรียบง่ายเข้มแข็งตรงไปตรงมา ขวดใสเห็นด้านในขวด Top Note เป็นเลมอน เบอร์กามอตและอะดีไฮด์ Middle Note เป็น elemi และ pink pepper Base Note เป็น woody note olibanum และ amber Dior Homme Sport Eau de Toilette สูตรใหม่ มีความขี้เล่นไปกับความสดใสสดชื่นและความเย้ายวน เป็นอีกกลิ่นหนึ่งจาก Homme Collection ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวิถีชีวิตของคนหนุ่มสมัยใหม่ ที่มีชีวิตชีวาสมชื่อกับรุ่นสปอร์ต เผยให้เห็นเสน่ห์ถึงความมั่นใจในแบบฉบับของผู้ชาย ใช้ได้หลายโอกาส ทั้งไปทำงานไปออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งออกเดทตอนกลางวัน ชื่อว่าหนุ่มๆนักศึกษาและวัยทำงานน่าจะชอบนะคะ ติดค่อนข้างจะทนค่ะ 8-10 ชั่วโมง Dior Homme Sport 2021 เป็นกลิ่น citrus และเป็นกลิ่นของอากาศที่สดชื่นและกระปรี้กระเปร่า เปิดมาด้วยมะกรูด และความเป็นแป้งๆเผ็ดๆของพริกไทยคล้าย Dior Homme 2020 ช่วงท้ายกลิ่นโน้ตอำพันอันอบอุ่น เป็นแป้งๆไม้ๆก็คล้ายๆกับ Acqua di Gio กลิ่น citrus เข้ากันได้ดีกับแนวกลิ่น woody ที่นุ่มนวลละมุนอย่างมีรสนิยม H24 by Hermès แนวกลิ่น Aromatic Green ขวดเป็นวัสดุ refill ที่มีรูปร่าง aerodynamic ทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบแบนๆ บางๆ เหมาะกับการพกพาค่ะ กล่องเป็นกล่องกระดาษรีไซเคิลนะคะ สีเทาเขียวมะนาว ที่แปลกกว่าก็คือใส่ยังไงค่ะ ใส่ไม่ถูก โน้ต clary sage ค่ะ narcissus palisander rosewood succulent H24 เป็นน้ำหอมที่แสดงถึงความเป็นชายร่วมสมัย ดังที่ Hermès มองเห็น น้ำหอมที่มีชีวิตชีวาเย้ายวนและสดใสเกิดจากการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างธรรมชาติและเทคโนโลยี พิถีพิถันให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ ความชัดเจนและความเรียบง่ายนี้ได้เปิดช่องว่างในองค์ประกอบที่ให้แสงสว่างสาดส่องเพื่อเป็นมิติที่ขัดแย้งแต่ว่ามีเสน่ห์เย้ายวนค่ะ เป็นหนึ่งในน้ำหอมของผู้ชายที่เหมาะกับการใช้ในช่วงฤดูร้อน กลิ่นสะอาดน่าดึงดูด ถึงจะเป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายแต่เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ กลิ่นออกแนวสบายๆ clean clean คลาสสิกอบอุ่น ติดค่อนข้างทนค่ะ 6-8 ชั่วโมง เปิดด้วยกลิ่น clary sage ให้กลิ่นหอมกรุ่นแบบหญ้าเพิ่งตัดใหม่ เจือไว้ด้วยมิติความหอมของอัมพัน ดอกนาร์ซิสซัส มีเสน่ห์ความหอมของโทนกลิ่นแบบแมกไม้เขียวสดชื่น ซ่อนมิติความหอมอบอวลแบบยาสูบ องค์ประกอบสุดท้ายคือ saccharin นะคะ ความหอมแบบ green earthy แหลมคมแบบโลหะ metallic ที่ทำให้นึกถึงโรงงานเสื้อผ้าของ Hermès ซึ่งอบอวลไปด้วยไอร้อนของเตารีดโลหะ ขณะกำลังรีดผ้าค่ะ Y Eau de Toilette by Yves Saint Laurent แนวกลิ่น Woody Aromatic ขวดรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ มีโครงสร้างที่ชัดเจนแต่เรียบง่ายแบบมินิมอล ตกแต่งด้วยแถบรูปตัว Y ซึ่งตะแคงข้างอยู่ด้านข้างขวดนะคะ โดยส่วนที่แยกออกเป็น2ส่วนแฉกรับกับรอยบากรูปสามเหลี่ยมด้านบนสันขวดค่ะ Top note เป็น Aldehyde Bergamot และ Ginger Middle note เป็น Lavender Clary Sage และ Geranium Base note เป็น Ambergris Vanilla Olibanum และ Cedar น้ำหอม Y Eau de Toilette สำหรับชายหนุ่มผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ น้ำหอมสำหรับสุภาพบุรุษจาก Yves Saint Laurent กับกลิ่นอายแห่งอิสระ ความกล้าที่จะลงมือทำและความสำเร็จ กลิ่น White and Dark ผสมผสานความแตกต่างอย่างลงตัวออกมาเป็นน้ำหอมที่ท้าทาย ให้คุณมุ่งมั่นและพยายามทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จ ทุกสิ่งเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไม และนั่นคือเหตุผลที่เราคือ Why มีความสดชื่นใช้ได้ในอากาศร้อน วันทำงานกลางวันใช้ได้ค่ะ ติดค่อนข้างทน 6-8 ชั่วโมง กลิ่นจะคล้ายกับ Y Eau de Parfum แต่มีความหวานบางๆใสขึ้นจากวานิลา และก็ยังมีความสดชื่นสะอาดจากอะดีไฮด์ที่ให้กลิ่นแบบผ้ารีดใหม่ๆ ดอกเจอราเนียมคล้ายกับกลิ่นกุหลาบแบบเย็นๆ เพิ่มความสดชื่นแบบสมุนไพรจากลาเวนเดอร์ กลิ่นความสะอาดแบบหรูๆเท่ๆ มีระดับจากเจอราเนียมที่เป็นกำยานแนวสดชื่นแบบผิวส้ม จบไปแล้วสำหรับน้ำหอมผู้ชายที่เหมาะกับหน้าร้อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสายจะมาเฉลยว่าน้ำหอม 6 กลิ่นของวันนี้จากตัวจิ๋วใครจะได้เป็นตัวจริง มีข้อติชมข้อเสนอแนะ หรืออยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องน้ำหอมจิ๋วแวะมาพูดคุยกันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ